สวัสดี FC ช่องสุภี ชาแนลนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ กับข้าวเยอะมากเลย จะกินอะไรดีคะทุกคน มีอันนี้ห่อหมกหน่อไม้นะคะ ห่อหมกแบบบ้านนอกเราอาหารพื้นบ้านเราเนาะ กับข้าวเยอะค่ะวันนี้ มีไข่ต้ม มีกระดูกไก่ทอด ปลาทอด ผักน้ำพริกค่ะ ผักก็มีหลายอย่างนะคะ มีสลิดต้ม แล้วก็สด มีหน่อไม้ มีหัวปี ผักรวมๆกันหลายๆอย่างค่ะ พริกก็มีพริกอะไรพริกป่นธรรมดาเนาะ น้ำพริกป่นธรรมดาเอง อาหารแบบบ้านๆค่ะ มาทุกคนมากินด้วยกันนะคะ กับข้าวเยอะเลย ไข่ต้มสองฟองเพราะคนละลูกกับหลานเนาะ ทั้งต้มทั้งทอดรวมๆกันนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยกับข้าว มื้อนี้เป็นกับข้าวมื้อที่สองที่เรากินเมื่อคืนแล้วเหลือเราก็มากินวันนี้อีก เพราะมันเยอะนะคะ กินแบบบ้านๆ นั่งกินแบบอร่อยเลยค่ะ กินไปด้วยไล่ไก่ไปด้วย ไก่ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวคนกินข้าวนี่แหละ เนาะ เรากินแบบบ้านๆ เราไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย ทุกคนเคยกินหรือเปล่าคะสลิด อันนี้ยังไม่ต้มนะคะ อันนี้ดิบค่ะ หวานนะคะ นี่อันนี้ต้มแล้วเนี่ย อันนี้ถ้าต้มแล้วก็หวานเหมือนกันนะคะ แล้วมีหัวปี มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไก่มันมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ เห็นคนกินข้าวไม่ได้เลย ก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวคนกินข้าวนี่แหละ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ เนี่ยปลาก็ปลาแบบตามนาตามทุ่งนาธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ได้มาซื้ออะไรมากมายนะคะ ไข่ก็ไข่เราซื้อมาไข่เราซื้อมาต้มเองนะคะ เพราะเราไม่ได้เลี้ยงไก่ อันนี้ห่อหมก ห่อหมกนี้ก็ญาติเอามาให้ห่อหนึ่งนะคะ เนี่ย ห่อหมกแบบบ้านๆเราเนาะน้ำพริกโอ้ยแมงวัน น้ำพริกก็น้ำพริกธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ใช่ว่าน้ำพริกหรูหราอะไรหรอกน้ำพริกป่นธรรมดาที่เรากินทั่วไปเนี่ยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน จิ้มผักน้ำพริกเนี่ย จิ้มผักค่ะ ผักหวานมากเลย สลิด จิ้มน้ำพริกค่ะ จิ้มดิบก็อร่อย ต้มสุกแล้ว อันนี้ต้มสุกแล้ว อันนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย นั่งกินข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ นั่งกินข้างบ้าน อันนี้ห่อหมก ห่อหมกโคราชค่ะ